จุดนี้เป็นจุดพักเป็นคอกจุดพักของนายห้างทั้งไก่นะครับหลักๆตามที่เบื้องเนียวนี่ที่เป็นงัวผูนะครับงัวผูเพราะว่าในห้างทั้งไก่เพิ่งได้เอาไปขุนต่อ เอาไปปล่อยต่อนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ เช้านี้ตรงกับเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนแล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอชนบทนะครับ จังหวัดขอนแก่น ร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ตลาดนี้ที่เป็นตลาดหัวนะครับ ภาพรวมมื้อนี้ถือว่าของเข้าหลายนะครับ แต่ละนัดของที่เข้าก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวขึ้นไปนะครับ มื้อนี้ก็อาจจะมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ตัว เดี๋ยวได้พาท่านผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายแล้วก็มาเช็คเบิ่งราคานำกันครับว่าตลาดใหญ่แห่งนี้ราคาที่เป็นจังได เดี๋ยวเบิ่งนำกันนะครับ
เอาขั้นขาวแล้วไปขั้นขาวแม่ขั้นขาวมาเอาดอกเด้อ เอามาเป็นเจ้าเพี้ยขั้นขาวขางเจ้ามันมีแต่ตัวเจ้าผู้เดียวแต่ขั้นขาว ผู้เบาเถ่า ต้องเป็นทั้งนั้นเนี่ย เออ
ตอนนี้บรรดาในห้อยที่นำงัวเข้าตลาดนัดนะครับ กำลัง นำงัวลงรถจุดนี้เป็นจุดที่เอางัวลงรถนะครับก่อนที่เข้าสู่สนามการซื้อ
เดินหนาวเลยผมเดินหนาว
มาเจองัวงามของห้อยปังแล้วมาจากภูเขียว
แมนครับ
ในมาเมื่อนี้ไอ้หนุ่มหล่อกับ
สาวท้องแรกครับ
สาว ท้องแรกเนาะเมื่อหนุ่มหล่อกับน้องห้อยปังมา
ครับ
อ่ะห้อยปังนำเสนอครับประวัติ
ตัวนี้เป็นลูกซ้ายเคฟสามหนึ่งครับ อายุสิบหกเดือน
แม่เขาได้ครับ
แม่เขาเป็น เป็นหัวบ้านๆเขาเลยแหละครับ แต่ว่าเป็นหัวพัฒนามาแล้วโครงสร้างใหญ่ครับ
อืม อ่าส่วนสูงตอนนี้ได้ครับ
ส่วนสูงตัวนี้อยู่ที่ร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้าสีเป็นยังไงสี
สีนี่บ่มีหม่องด่างเลยครับบ่มีหม่องตีเลยครับ
เอ่อ ไข่คู่เนาะ
ไข่คู่ไปไข่ดำครับ
เล็บเล็บดี
ลำกล้องดีป่ะ
ครับเดี๋ยวค่อยได้เก็บรายละเอียดเพิ่มเติม ห้อยปังเปิดเท่าใดนะหนุ่มตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้สามสิบสามครับ รับเองนะคอกมีหลักสองครับตัวนี้
อืม พี่น้องที่ได้ขอเบอร์ไว้ยังค่อยโทรมาต่อรองกับห้อยปังเลยครับเด้อ
ครับ ถ้ามารับเองได้ใครที่ได้หลักสองหมดแล้วครับ
แต่เบิ้งครับขอเบิ้งหน้าขอเบิ้งกระบาลอย่างน้อยนะครับเป็นไง
ไม่รู้ว่าสองเท่าไหร่
เป็นไงครับกระบาล ขมอยู่เนาะเสียปังเนาะ
ครับผมครับกระบาลไง
โอ้กระบาลดีอยู่
แข้งขาไงครับ
แนะนำดีอยู่
แน่นครับ
นี่เลยครับ เพื่อนถามเสียปังอีหล่าสาวตัวนึงนะ
ครับ แม่ท้องครับ
อันนี้สาวท้องเนาะเลขเดือนท้องอะครับ
ครับผม ท้องเจ็ดเดือนครับตัวท้องอันตราซาวด์เรียบร้อย
เพราะ ผสมผู้ใดไว้
ผสมเชฟสามหนึ่งไว้กันครับ
อ๋อเจ็ดเดือนรับประกันแล้ว
ครับ
สดสัดส่วนความสูงได้ครับ
ความสูงได้ซีซูสี่ร้อยห้าสิบแล้วเมื่อตัวนี้
อ๋อเครื่องดำอย่างดีโขกหางไง
ครับ
พุ่มหางก็ดีอยู่เท่าไหร่ครับเปิดไว้
ท้องแรก ผมเปิดไว้สี่หมื่นสองครับ
สี่สิบสองราคาเปิดออกเนาะ
ครับต่อรองได้อยู่
เอ่อ แม่เขาได้ที่ไหนเอาที่ถามประวัติอีหลานนี่แม่เขาเป็นบ้านๆหรือว่าแม่มียี่ห้อ
แม่เป็นบ้านๆนี่แหละครับผมเป็นว่าพัฒนา
อ๋อแต่ว่าส่งลูกดีเนาะ
แม่นครับ
เสียปังขอเบอร์ก่อนมา
เบอร์ศูนย์เก้าสามครับเจ็ดหกห้าเก้าแปดเจ็ดสี่ครับ
ครับ ไปไปคุยกันแล้วเสียปังเด้อเรามาถามครับเอาพี่น้องจะได้หนุ่มหล่อไปไว้ในคอกหรือว่าสาวตัวนี้ท้องแรก
ครับ
ท้องได้เจ็ดเดือนแล้วครับ
ว่าบ่ชอบเลยมาต่อ เห็นว่าห้องถือมาในกระไร มาต่อบ่มัก ตะกี้เมียมันกับคงแปดสิบเก้าเนาะ บ่มักมาต่อเลย ว่าเอาดอกเมียมาเกียร์ไหม ได้แล้วอันว่าเขาจะขายข้าวแปด
งัวเลี้ยงของพ่อพลแม่ลำดวนนะครับจากเมืองพล ได้ขายไปแล้วหนึ่งโคมแล้วพ่อเนาะ
ครับ
และสาวน้อยนะครับสีแล้วโอเคอยู่ เท่าไหร่ละพ่อเปิดไป
เปิดไว้หกพันสิบหกสิบหก
สิบหก
แมนเบ้าแบบจ้อๆกันนี่แหละ
อ๋อ มองที่เอาเลยเท่าเนี่ย
แมน
กะห้าสิบกิโลถอยนะพ่อเนาะราคานี่
เออแมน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 
ที่ได้ขอเบอร์แม่ลำดวนแล้ว
อ้าวครับ
ความสูงก็ที่ร้อยสามสิบพอได้อยู่
แมน แดงดีโพด
มาคุณแม่เบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์แปดเจ็ดเก้าห้าสี่สามเจ็ดหนึ่งเก้า
แม่ลำดวนพ่อพ้นนะครับเด้อ เจียงหัวห้อยเรามาจากบุรีรัมย์นะครับได้มาหลายชุดแล้วมันไหนห้อย
ครับ ได้มาหาโตครับ
อ่ะเอาชุดนี้ก่อนแม่ลูกลูกเป็นอะไรครับ
ชุดนี้แม่ลูกตัวแม่
ลูกสาว
ลูกสาวครับ
พาจากตัวแล้วครับ
อันนี้ครับ
พาลูกจากตัวแล้ว
ห้อยลูกก็สิบ่สามสี่โตจริงๆมันเป็นงัวเขาเงา
ร้อยสี่สิบขึ้นเนาะ
ร้อยสี่สิบขึ้นครับ
เท่าไหร่ครับเปิดไว้ชุดนี้
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
เมื่อเจ็ดพันต่อได้อีกบ่ครับ
กะต่อได้แน่นิดหน่อย
โดยมารยาทการซื้อขายเนาะ
แมนครับบ่
หมื่นเจ็ดพันได้ครับนะ
รุดบ่รุดกับบ่แมน
เออโอ้ราคาพอฟังของเรา
ครับหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
เดี๋ยวที่ได้ที่ได้ขอเบอร์พี่น้องมักตัวใดยังค่อยโทรมาสอบถามแล้วเบิ้ง
แต่ว่าลูกมันอยากกันขาใครสักจังหนึ่งมันเรียนต่ำไหม
อืมตามภาษาเด็กน้อย
นะครับ แม่นครับตามภาษา
ใส่ตัวที่สองห้อยนำเสนอ
ตัวที่สองนี่แม่ลูกผมนี่ครับ ลูกมันลูกตัวผู้คุณ
อีนังนี่เตี๋ยเนื้อหนาๆเนี่ย
ไปออกโทรทัศน์แม่มันจะเข้ากันไป
นี่บ่ครับลูกเขาอ่ะ
ครับนั่นนั่นแม่มันตัวนั้น
อ๋อแม่เขาตัวหนังนั่นได้เลยนะครับหนังกลมอยู่นั่นนะลูกนี่ก็ประมาณสามเดือนฮอดบ่ห้อย
ลูกสามเดือนกว่าเนี่ยครับ
สามเดือนกว่าจากตัวแล้วแม่เขาครับตัวนี้แม่เขา
ครับผม ตัวเดียวครับลูกตัวเดียว
ความสูงร้อยสี่สิบได้อยู่
ได้ได้ครับ
ตอนนี้ขึ้นหรือยังครับ
ใกล้แล้วล่ะเป็นประจำเดือนแล้วเป็นน้ำบอกแล้ว
แต่ว่า แดงดีทั้งแม่ทั้งลูก
แม่นครับ
มองว่าห้อย
ห้องสองหมื่นหาครับ
สองหมื่นห้าราคาห้องหรอครับยังค่อยต่อรองเราเอา
แม่นราคาห้องต่อได้
นี่ได้ครับของเขาบ่นังไงนะ
นี่นี่ตัวเดียวแม่นี่แม่ม่านแปดเดือน
อ๋อนังหูเนี่ยนะ ผู้ใดอยู่ในท้องก่อนนะห้อย ผู้ใดอยู่ในท้องนะครับ
อ่าเป็นพ่อผสมโตครับ
อีหลานี้ได้หูหน่อยนึง
ผสมวันที่ยี่สิบตุลา
ยี่สิบตุลาปีที่แล้ว
แม่นครับ แม่นครับ
เอามันใกล้ใกล้ได้ออกได้เลยครับเนี่ย
ใกล้เอานมไข่แล้วครับนมร่วงแล้ว
โอ
แต่บางงัวมันนั่นบ่มียากิน
้ ตัวที่เท่าไหร่ก็ในท้องนะครับ
ตัวที่สองครับในท้อง
ร้อยหกสิบได้บอกห้อยความสูง
ร้อย
สูงก็พวกเขาพอได้
บ่ถึงดอกก็สิประมาณผมร้อยเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกนะ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยห้าสิบขึ้นเนาะห้อยเนาะห้าสิบขึ้น
แม่นครับ แปดร้อยหกสิบเลยนะ
มองว่าครับ
อ่า สามหมื่นครับ
ตามมือเป็นงอใหญ่งอเลี้ยงนะครับเด้อเนี่ย
แม่นครับ
นะครับ
ห้องซื้อดอก
เบิดแล้วบ่ที่ไหน
แม่นครับเอามาเท่านี้สินี่
มาห้อยที่ขอเบอร์พ่อพี่น้องโทรหา
ศูนย์แปดสี่ แปดสามสองห้าสามสี่ห้าครับ
ห้อยอย่างครับ
ไม่โจ้ครับ
จากบุรีรัมย์เนาะ
แมนครับ
เอาพี่น้องไปโทรหาเราด้วยครับเด้อ
ราคากับ ต่อได้ส่งได้
ครับราคาเปิด
คุยกันเอา
แมนแมนห้อยใกล้หมานครับ
ครับ ประกันตำหนิที่โค้ดให้เบิดนี่แหละ
ครับ สมัครเราก็ที่เรียนงัวเลี้ยงเลยครับเด้อก็ตามเกียรติสินค้าเนาะห้อยเนาะ
เอาไปอัดขึ้นนี่บ่แม่นแม่น้อยเดียว ลูกมันตัวแรกขายเจ็ดหมื่น
อืม อ๋อ
ลูกขายเจ็ดหมื่นลูกตัวเมีย
ครับ
โอ้ราคางัวกับเป็นตา
อันนี้แม่ลูกนะครับ
เสียดของขาผมตัวสุด
จะค่อยโทรมาต่อรองเล่าเด้อครับเด้อ มักชุดใดก็ได้ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งงอเลี้ยงนะครับของในห้อยเรามาจากแก้งสนามนางนะครับไม่มาหลายตัวอยู่เป็นโซนงอเลี้ยงนะครับเอาห้อยตัวเมาแดงครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ว่าไว้หมื่นสี่ห้าร้อยค่ะ
สิบสี่ห้าร้อยราคาเปิดได้ครับเด้อเนี่ย กับอายุกะตี ขวบแล้วนะห้อยเนาะฮอดบ่หรือยัง
อยู่ว่างนี่เหรอค่ะ
สูสีเนาะแต่ว่าหัวนี่โล้นนะครับนี่โล้นหรือเฮ็ดครับนั่นน่ะ
จ้า
เอาเฮ็ดมาครับเขาเฮ็ดมานะครับ อันนี้ครบไหมลูกน้องห้อยเนาะ
จ้าลูกตัวแม่ค่ะ
ลูกเป็นลูกสาว ห้อยแม่เขาที่พานจากตัวละพันลูกครับ
เป็นว่าลูกแรกเหรอค่ะ
เที่ย
จ้า
แต่ว่าทรงเขาที่เป็นทรงดอกเขาเนาะ
จ้าแมนค่ะ
ความสูงร้อยสี่สิบขึ้น
จ้า
มองว่าครับห้อย
ว่าสี่หมื่นหาค่ะ
สี่สิบห้าอ่าเดี๋ยวค่อยได้เก็บรายละเอียดนี่ได้ท่านของเขาบอกครับนะตัวเมาดำนะ
ค่ะ แมนค่ะแมน
เท่าไหร่ครับเมาดำนะ
หมื่นสี่ห้าร้อยค่ะ
หมื่นสี่ห้าร้อย นางนวลได้ครับ
นางนวลนั่นหมื่นเจ็ดห้าร้อยค่ะ
นางแดงต่อไปได้ครับ
หมื่นสี่ห้าร้อยค่ะ
อ๋ออ่ะที่คอเบอร์ครับที่ไหนได้เก็บรายละเอียดห้อย
จ้าศูนย์หกสองสามเก้าแปดแปดเจ็ดสามหกค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ ครับ ห้อยต้น
จ้าหอยต้นค่ะ
เก่งสนามนางนะครับเด้อ อ่ะพี่น้องอยากได้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ก็ค่อยโทรต่อรองเราเด้อครับเด้อนะโทรมาถามเบิ่งว่างัวที่เลี้ยงที่ได้มาสี่ห้าตัวเบิดหรือยังครับนะหรืออยากได้โคมใหญ่ ลูกเป็นลูกสาวเนาะห้อยเนาะ ครับก็ตัวนี้
ยาวมาอีกแล้ว
ในห้อยเรานำงัว เลี้ยงนะครับเนาะในอีหลานี่งัวเลี้ยง
ครับผม ครับ
บักลานี่ก็เอาไป ไว้ในคอกได้อยู่ครับเนี่ยเนื้อหนังดีของเราอยู่
ครับลูกออกฟอร์ด มีใบมีหลอดด้วยนี่
อ๋อมีประวัติดีครับบักลาเนี่ย ถ้า
ลูกออกฟอร์ดครับ
ลูกออกฟอร์ด
ครับ
ประมาณจากเดือนแล้วครับ
สี่เก้าเดือนเต็มว่ะ
เอาเป็นพ่อพันธุ์ได้เท่าไหร่บักลานะ
ครับได้อยู่ครับ
เท่าไหร่ครับว่าไว้บักลาน้อยนะ
ว่าไว้สามสิบห้า
สามห้า
ปลายมัน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย
หนึ่งสามห้าร้อย
ครับผม
อ๋อ ไอ้คันบกไก่กระทรวงให้พี่น้องได้อยู่
ครับครับได้ครับ
กับ ต่อได้เลยนะครับเนาะ
ครับต่อรองได้
นางงามได้ครับอ่ะนางงามได้นั่นนะนางงามนะ
เออนางงามกับสองสองพันหาครับไป
แดงดีของเรา
ครับ
อ้าวขอเบอร์เลยครับมา
ครับศูนย์แปดสองครับ
ครับ
แปดห้าหก
ครับ
แปดสองสามห้าครับ
ห้อยอย่างครับ
หอยนาย
จาก
นายหนวดหัวทุ่งครับ
ชนบทเขาหรือเมืองพลครับ
เมืองพ้นครับ
เมืองพลนะครับเนี่ย เพื่อพี่น้องอยากได้ไปไว้ในคอกเอาไปไปเป็นแม่พันธุ์นะครับเนี่ย คอยโทรหาห้อยเราห้อยมันหมานนะครับเนี่ย
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
เราตื่นในหมูติเหรอ <laughs> เนาะ
ครับแม่น
หมูหลายมื้อน่ะ
แล้วก็ก่อสนาม
อ่ะยังค่อยโทรหาห้อยเราครับ พ่อห้อยสวัสดีครับ
ครับ
โอ้มาขึ้นได้รูปหล่อมาเท่าไหร่เมื่อไหร่ครับมา
ครับรูปล้อครับลูกดวงตะวันครับนี่
โอ้ดวงตะวันนะครับพ่อห้อยถามอายุก่อน
ครับ ไอ้สิบแปดเดือนครับ
สิบแปดเดือน
ครับ
ลูกชายดวงตะวัน
ครับผม
แม่เขาได้ครับ
แม่โบ๊ทขาวครับแม่ลูกไอ้เจ้ารักครับ
อ่ะที่นี่มาเบิ้งภาพรวมกัน
ครับ
เป็นยังไงครับหน้าหล่ออยู่ด้วย
โอ้สุดดีครับสุดเลย
หูได้เป็นไงครับใบอ่ะ
ครับ
โอ้
โอ้เกี่ยวบิดดี
เออนะครับ สมมติว่าคะแนนสิบคะแนนหูนี่ได้ประมาณเจ็ดคะแนนครับนะ
เกี่ยวทั้ง โอ้สี่ได้เปลี่ยนพอแล้วเว้ยอืมหรือเก้าเต็มสิบพอแล้วครับนี่
ห้อยท่านในวัดเบิ้งยังครับความยาวเขายาวประมาณเท่าไหร่ครับนะ
ยังบริวัติครับหนาเตามา
กะด้วยสายตาด้วยครับประมาณเท่าไหร่ห้าสิบขึ้นเลยปะ
โอ้ย เลยถึงเนี่ยเลย
บนนี้เด็กคุณพ่อ
ครับหกสิบพอแล้ว หกสิบพอแล้วครับ
เออ ยาวเกือบสุดแขนพ่อห้อยนะ
มันยากไปหนาได้
ความสูงได้ครับเท่าไหร่ครับความสูงแล้วอ่ะบักลา
สี่ร้อยสี่เถอะครับ
ร้อยสี่ร้อยสี่ขึ้นอยู่ดอก
ครับร้อยสี่หาอยู่นี่
สีออกเป็นเข้มๆนะครับเนาะ
ครับ
เพื่อพี่น้องมักสายหูด้วยครับเนี่ย ไข่คู่
ครับไอ้คู่
ข้อเป็นไรครับข้อ ข้อกับเล็บเป็นไรครับ
ครับรับซักดีหมดครับ
ว่าได้เป็นสิ่งนะพ่อเนาะ
บ่ที่
ว่ามีสูงมีสิ่ง พ่อห้อยที่ถามราคาได้นะ
ห้องไว้เสาเก่าครับ
ไอ้หนุ่มนะ
ครับ
สาวเก้านี่ราคาห้องนะครับเด้อ
ครับราคารองรอได้ครับ
ต่อได้คันบ่ไก่กระส่งให้พี่น้องพร้อม
ครับ
สาวเก้ากับยี่สิบเก้า
ครับ
สองหมื่นเก้าพัน
ครับ
นะครับ ได้มาจากโตเมื่อไหร่ครับ
สามครับ
โอ้ได้มามีแต่หล่อๆ
ครับ
ทั้งนั้นเลย แต่มีสาวเก้าอาจจะได้ขอเบอร์
ครับ
พอห้อยแล้วอ่ะทีนี้ไอ้หนุ่มตัวที่สอง
เอาตัวนี้ครับ ตัวนี้ลูกไอ้ซุปเปอร์เฮงครับ
ซุปเปอร์เฮง
ครับ
แม่เขาได้ครับ
มีเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่เขาบ้านๆหรือว่าแม่มียี่ห้อครับ
เอ้ไม่ยี่ห้อครับยี่ห้อเบอร์ครับ แม่เจ้าอย่างไรเออแม่มิตรภาพครับตัวนี้
บักลานี่เฉดสี แม่มิตรภาพบักลานี่เฉดสีที่อ่อนก็ตัวบางหันน้อยนึง
ครับ
นะครับแต่ว่าออกโทนแดงด้วยครับนี่ นะครับหูเป็นไงครับพ่อห้อย
โอ้สุดยอดครับ
ลูกซุปเปอร์เฮง
ครับ
เอ่อหน้าก็คมของเราอยู่
ครับ
บักลาอันนี้ก็ที่เป็นน้องนี่หลายเดือนอยู่ครับเนี่ย
ครับ
ความสูงร้อย
มันมันมันหาตะเซานุ่มจะด้วยสามเดือน
อหกยา ที่ที่ที่ขึ้นซีอยู่ครับร้อยซีอยู่
ครับ ร้อยสามสิบเจ็ดสามเจ็ด
เท่าไหร่ครับเปิดไว้
สิบเก้าครับ
สิบเก้าตามเกรดสินค้านะครับเนาะ
ครับสิบเก้าครับตอนนี้
อ่ะบักหลาน้อยตัวนี้
ครับ
ไอ้หนุ่มรูปหล่อนี่ก็ได้นี่ครับอ่ะ อันนี้ประวัตินี่บ่ครับ
มีครับ นี่ลูกท้องแท้ครับ
ของแท้
ครับ
แม่เขาเด้อครับ
นี่สายมิตรไอ้เดี๋ยว แม่สายเจ้ารักครับ
อ๋อแม่ก็สายเจ้ารัก บักหลานี่อายุหน่อยก็มัว
ครับ
ความสูงก็ที่ร้อยสามสิบนิดๆนี่แหละครับ พ่อห้อยเปิดเท่าใดบักหลาน้อยนะ
ตัวนี้สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ด
ครับเจ็ดสิบเก้ายี่สิบเก้า
ราคาต่อรองได้นะครับเนาะ
ได้ครับได้
ได้แล้วก็ขั้นบ่ไก่กระส่งให้พี่น้องพร้อม
ครับสงหวัดบ้านปละกันบ่ไกลขอค่ารถน้ำมันตลาดไกล
ผมที่ขอเบอร์ได้นะครับมา
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่ง
ครับ
แปดศูนย์สี่ศูนย์
เพื่อพี่น้องอยากเบิ่งของจริง บ้านนั้นพ่อห้อยนี่อยู่บ้านใดครับ
บ้านบ้านผักหวานครับผักหวานโนนศิลา
บ้านผักหวาน ตำบลโนนศิลา
ตำบลตำบลหนองปลาหมอครับ
ไอ้ตำบลหนองกระหมออำเภอโนนศิลาขอนแก่น
ครับ ครับผม
ไปบ่ถือก็โทรหาห้อยตามเบอร์ที่เราให้
ครับ ครับศูนย์แปดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์สี่ศูนย์ครับ
มื้อนี้ได้มาสามหนุ่ม
อยู่ประจวบครับ
สามหนุ่มหล่อๆเลยมื้อนะครับ
ครับ
เพื่อพี่น้องสายหูเลยครับเด้อ ครับปกติสายหูช่วงนี้ก็บ่ค่อยเห็นปานใด
มาพี่ครับ
ครับ
นี่แต่ผมมีเลี้ยงอยู่
<laughs> ครับ มื้อนี้ก็ให้มันมาน
ครับ
นะครับให้มันมานพี่น้องมักตัวใดก็โทรหาเราเด้อครับราคาที่เราเปิดนี่เป็นราคาต่อรองได้นะครับ
ครับผมครับ
โทรมาถามเบิ่งว่าขายเบิดหรือยังคันยังบ่ขายก็ต่อรองเรา
ครับ
นะครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับ
งามทุกตัวของเราแหละครับ
ขอบคุณบ้าวนี่ครับ เรียกหางก็ดีดีวะ
ห้อยบดีนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ไอ้หนุ่มรูปหล่อมาหนึ่งหนุ่มแล้วนี่ไหม
จ้า
นำเสนอเลยครับ
โอ้ย
นำเสนอเลยครับห้อย
สวัสดีค่ะนะคะมื่อนี้พ่อกันยุทีตลาดอำเภอชนบทนะคะ
ครับ
มากับนมรูปล้อนะคะสีแดงลูกซ้ายแดงกาฬสินธุ์ค่ะ
แดงกาฬสินธุ์
แมนจ้ะ
อายุตอนนี้ครับ
แต่ว่าสายแม่บ้านแน่ใจอายุตอนนี้ กำลังสิส้นสองปีนะคะว่าท่านได้เต็มสองปีดอกแต่ว่ากับไกลๆมองๆแล้วนะคะ
สัดส่วนได้ห้อย สัดส่วน
ว่าดีบ่มีตำหนินะคะ
อืมความสูงได้ครับ
ความสูงประมาณร้อยสี่สิบห้านะคะประมาณนี้นะฮะ
อืม หูเป็นไรครับหู
จ้าหูกะใส่ได้กับบ่ได้เวอร์บางเอียงหลายหน้าตากะ
อืม
ถือว่าใส่ได้ระดับหนึ่งนะคะแต่ว่ากับบ่ได้เข้าขันถึงขันรอดอก
ครับ อ๋อครับ
นะฮะแต่ว่าเป็นพอคุ้มฝูงได้สบายๆเนาะ
ก็ ครับ ที่นี่ห้อยมองว่าได้ไหนครับเปิดไปเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดราคาไปสองหมื่นจ้า
สองหมื่น
จ้า
ต่อได้อีกบ่ครับสองหมื่นนะ
เปิดราคาสองหมื่น
ต่อได้แน่จีหรอกเนาะ
ต่อได้ค่ะต่อได้
โดยมารยาทการซื้อขาย
จ้า
ที่ขอเบอร์ก่อนครับห้อย
จ้าศูนย์แปดหกสองสามสามเก้าสามเจ็ดสามจ้า
ครับ อืมห้อยเราอยู่ชนบทนะครับเด้อ
จะอยู่ชนบทนี่แหละ
ครับ
ฮัลโหลฮัลโหล เปลี่ยนใจเอ๋ไหม โอ้มี ฉันอยากเปลี่ยนงัวน้อยนะฉันอยากได้งัวอ้วนจักตัวน่ะ อ่าอีน้อยๆนั่นน่ะ ไม่ได้งี้กันดอก
วันนี้มันคือแต่งชุดฟิตเปี้ย
จ้าเขาถามมันว่าหันใจตรงไหน
หันใจทั้งดากเลย
หันใจทั้งดากก็ตูดขาดเนาะ
อันนี้มันจะมีห้องล็อกอยู่ด้วยนะ
เปิดแค่ไหนว่ามาโซดตัดทางเนาะ เฮ้ยบ่มีหมอกคนไง
ว่าไปหมด
โอ้มีสายสายยังคะทำไมไม่ทำตามระเบียบตลาดนัดคะ
อันนี้เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ Information สวัสดีครับผมเป็นไงครับบรรยากาศมื้อนี้คึกคักเนาะ
คึกคักค่ะ คนเข้าเยอะ
ครับครับครับ
เข้าเยอะไม่ได้สองสามนัดค่ะ
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน
ศุกร์
มันมันมันจะเปิดต่อเนื่องกันพฤหัสกับศุกร์
แต่ว่าพฤหัสนี่เป็นสำหรับในห้อยทั้งไก่นะมาพักค้างคืนครับแต่ว่าซื้อขายแท้วันศุกร์
ใช่ค่ะเราทำใบซื้อขายแล้วมีปศุสัตว์มีใบเคลื่อนย้ายด้วยค่ะ
ครับ